ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ กรรมกับจิต พระธรรมเทศนาโดยหลวงปู่ขาว อนาลโย วัดถ้ำกลองเพล ตำบลโนนทัน อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู โดยหลวงปู่ขาวท่านได้กล่าวไว้ว่า อย่าให้มีความประมาท จงพากันสร้างคุณงามความดี มีการให้ทาน มีการรักษาศีลของฆราวาส พวกฆราวาสก็ดี ให้ถือศีลห้า ศีลแปด วันเจ็ดค่ำ แปดค่ำ สิบสี่ค่ำ สิบห้าค่ำ เดือนหนึ่งมีสี่หน อย่าให้ขาด ให้มีความตั้งใจ เรื่องเข้าวัดฟังธรรม รักษาศีล ภาวนา อันนี้เป็นทรัพย์ภายในของเรา การรักษาศีลเป็นสมบัติภายในของเรา ควรใช้ปัญญาพิจารณา ค้นคว้าร่างกาย ให้มันเห็นว่า ความจริงของมันตกอยู่ในไตรลักษณ์ ตกอยู่ในทุกขัง ตกอยู่ในอนิจจัง ตกอยู่ในอนัตตา ความเกิดอยู่ในเบื้องต้น และท่ามกลาง มีความแตกสลายไปในที่สุด อย่างนี้แหละ อย่าให้เรานอกใจ ให้สร้างแต่คุณงามความดี อย่าไปสร้างบาปอกุศล อย่าไปก่อกรรมก่อเวรใส่ตน ผู้อื่นไม่ได้สร้างให้เรา คุณงามความดีเรา สร้างของเราเอง ตนสร้างใส่ตนเอง ผู้อื่นไม่ได้ทำดอก เมื่อเราทำบาป ก็เราเป็นผู้สร้างบาปใส่เราเอง ความดีก็ใช่ เราใส่เราเอง จึงได้เรียกกุศลกรรม อกุศลกรรม สัตว์ทั้งหลายจะดี หรือจะร้ายก็ดี จะเป็นคนมั่งมีสมบูรณ์ หรือยากจนข้นแค้นก็ดี เป็นเพราะกรรมดอก พระพุทธเจ้าว่า นั่นแหละ สัตว์ทั้งหลายเป็นแต่กรรม สัตว์มีกรรมเป็นของตน เป็นเพราะกรรมดอก กรรมเป็นผู้จำแนกแจกสัตว์ ให้ได้ดี ให้ได้ชั่วต่างๆกัน ครั้นเป็นผู้ทำกรรมดี มันก็ได้ความสุขไปชาติหน้า ชาติใหม่ก็จะได้ความสุข ผู้คนทำชั่ว มันก็มีความทุกข์ มีอบายเป็นที่ไป มีนรกเป็นที่ไป กรรมเป็นผู้จำแนกไป ให้เกิดเป็นมนุษย์ ให้เกิดเป็นคนยากจนข้นแค้น มันเป็นเพราะกรรมของเรา ที่จะไปเกิดเป็นผู้มั่งคั่งสมบูรณ์ มีความสุขเอง อย่างนี้ไม่มี นั่นแหละบาป มันเป็นผู้แจกให้ไป ไปเกิดในแดนคนยากคนจน เหมือนกันนั่นแหละ กลับเข้าไปหาเจ้านาย เราต้องระวังขนาดไหน เข้าไปเราต้องทำอย่างไร จะทำท่าทางอย่างใด จะพูดอย่างไร ผู้เข้ามาหาคนยากคนจน มันไม่ต้องสนใจอะไร ไม่ต้องมีท่ามีทาง มันไปเกิดอยู่นั่นแหละ เราจะไปเกิดในที่ดี มันยากแล้ว บุญมันไม่ถึงเขา เราต้องทำเอา เกิดเป็นมนุษย์ เป็นสัตว์อันสูงสุด ก็เป็นเพราะ บุญหนหลังมาติดตามตน ให้เกิดเป็นผู้สมบูรณ์บริบูรณ์ ครั้นเป็นผู้สมบูรณ์แล้ว ก็ให้ตั้งตนอยู่ในที่ชอบ อย่าไปตั้งอยู่ในที่ชั่ว รักษาศีล ให้ทาน หัดทำสมาธิอย่าให้ขาด ศีลห้า ให้รักษาให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ ศีลแปดให้รักษา ให้พากันภาวนาอยู่ ภาวนามันไม่มีที่อื่น สมาธิมันไม่มีที่อื่น ให้นั่งภาวนา พุทโธ พุทโธ ไม่ต้องร้องให้มันแรงดอก ให้มันอยู่ในใจเฉยๆ การภาวนาก็เป็นอริยทรัพย์ภายใน มันจะติดตามไปทุกภพทุกชาติ ติดไปสวรรค์ ลงมามนุษย์ มาตกอยู่ในที่มั่งคั่งสมบูรณ์บริบูรณ์ ไม่ยากไม่จน ทรัพย์อันนี้ติดตามไป ไม่มีสูญหายหรอก ตามไปจนสิ้นภพสิ้นชาติ หรือจนเหนื่อยหน่ายต่อความชั่ว เบื่อหน่ายไม่มีความยินดี ไม่อยากเกิดอีก ภาวนาไป ภาวนาไป ก็จะไปสู่พระนิพพานตามเสด็จพระพุทธเจ้าเท่านั้นแหละ ก็สบายเท่านั้นแหละ คนเรามันมักอยากจะมาเกิดอยู่เสมอ ให้พากันตั้งใจ วันหนึ่งหนึ่ง เราจะนั่งภาวนา นั่งภาวนาก็ให้นั่งขัดสมาธิ ตั้งกายตรง ดำรงสติอย่าปล่อยใจ ให้ตั้งสติอยู่กับใจ ให้เอาพุทโธเป็นอารมณ์ พุทโธ ธัมโม สังโฆ พุทโธ ธัมโม สังโฆ พุทโธ ธัมโม สังโฆ สามหนแล้ว จึงเอาแต่พุทโธอันเดียว ทำงานอะไรอยู่ก็ได้ พระพุทธเจ้าบอก ได้ทั้งสี่อิริยาบถ ยืนก็ได้ เดินก็ได้ นั่งก็ได้ นอนก็ได้ แต่ไม่เป็นท่าหรอก เอนหลังลงไปเดี๋ยวก็งีบหรอก เดินนั่นแหละดีที่สุด นั่งกับยืนก็ได้ ได้หมดทั้งสี่อิริยาบถ พากันทำเอานะ ความดีอัตภาพนี้ มันเป็นทรัพย์ภายนอก เงินทองแก้วแหวน หรือบ้านช่องเรือนชานต่างๆ ที่หามาได้ ก็เป็นทรัพย์ภายนอก ติดตามเราไปไม่ได้ดอก เมื่อตายแล้วก็ทิ้งไว้ กายอันนี้เมื่อตายแล้ว ก็นอนทับถมแผ่นดินอยู่ ไม่มีผู้ใดเก็บ กระดูกก็กระจายไป กระดูกหัวก็ไปอยู่ที่อื่น กระดูกแขนก็ไปอยู่ที่อื่น กระดูกขาก็ไปอยู่ที่อื่น กระดูกสันหลังก็ไปอยู่ที่อื่น กระจายไปทั้งนั้นแหละ เรามันมักกลัวตัณหาหลาย มันเชื่อตัณหาหลาย คนหนึ่งหนึ่งมักมีสองศาสนา ศาสนาหนึ่งมันตัณหาสั่งสอน ศาสนาหนึ่งเป็นศาสนาของพระพุทธเจ้า เรามันยึดถือตัณหานี้ ชอบกันนัก หมอนี่ มันก็บังคับเอา เราก็ยึดถือหมอนี่ มันสอนให้เราเอา ให้ตีเอา ลักเอา ฉกชิงวิ่งราวเอา มันสอนอยู่นี้ ตัณหาน่ะ พระพุทธเจ้าว่า ให้ทำมาหากินโดยชอบธรรม ให้เป็นศีลเป็นธรรม อย่าเบียดเบียนกัน มันไม่ฟังหรอก มันไม่อยากฟัง มันเกลียด ตัณหานี้ มันกลัวพญามัจจุราช พระยามารก็ผู้ช่วยมัน มันไม่อยากให้เราไปฟังอื่น ให้ฟังมัน มันผูกใจเราไว้ ครั้นจะไปดำเนินตามทางของพระพุทธเจ้า มันไม่พอใจ พอจะรับศีล รับทำไมมันว่า อย่าไปรับมัน อย่าไปทำมัน นี่มันก็ถูกใจมันเท่านั้นแหละ มันสอนนะ มันชอบอย่างนั้น ส่วนธรรมะของพระพุทธเจ้า ครั้นอุตส่าห์ทำไป ปฏิบัติดีแล้ว เราก็มีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไป ทำความดีเพียรภาวนาหนักๆเข้า ก็ได้บรรลุพระนิพพาน จำกัดทุกข์ อันนี้ไม่อยากไป ไม่อยากฟัง ไม่เอา ไม่ชอบ เพราะฉะนั้น ต้องระวังตัณหา กิเลสที่มันชักจูงใจเรา ไม่ให้ทำความดี อย่าไปเชื่อมัน พยายามฝึกหัดขัดเกลาจิตใจให้อยู่ในศีลในธรรม พระพุทธเจ้าว่าให้เป็นผู้หมั่นขยันในทางที่ชอบ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น แม้ในหน้าที่ของตน เป็นความบริสุทธิ์ ผู้ขยันหมั่นเพียรนั่นแหละ จะเป็นเจ้าของทรัพย์ เป็นผู้มั่งคั่งสมบูรณ์ ไม่ใช่ว่าจะรักษาศีล ภาวนาแล้ว ทำอะไรไม่ได้ มันไม่ใช่ นั่นมันความคิดเห็นผิด พระพุทธเจ้าว่า ให้ขยันหมั่นเพียร อะไรที่ชอบทำ ก็ทำได้ กลางคืนจนแจ้งก็ทำไป กลางวันก็ทำได้หมดตลอดวัน ทำไร่ ทำสวน ทำนา ให้ทำสุจริต ไม่เบียดเบียนใครเท่านั้น เพราะพุทธเจ้าให้หยุด ไม่ให้เบียดเบียนกัน ทำใจให้สะอาด วาจาให้สะอาด กายให้สะอาด อย่าให้สกปรก ทำใจให้สะอาด คือให้หมั่นภาวนา ให้เอาพุทโธนั่นแหละเป็นอารมณ์ของใจ ให้ตั้งสติทำไป ใจมันจะสงบสะอาดผุดผ่อง ครั้นผู้ชำระจิตใจของตนให้ผ่องแผ้วสดใสแล้ว แม้จะพูดอยู่ก็ตาม ทำงานอยู่ก็ตาม ความสุขนั้นย่อมติดตามเขาไป ครั้นบุคคลมีใจขุ่นมัววุ่นวาย มีใจเศร้าหมอง ใจมืด ใจดำอำมหิตแล้ว แม้จะพูดอยู่ ความทุกข์ย่อมครอบงำอยู่อย่างนั้น แม้จะทำอยู่ ความทุกข์ก็เป็นอยู่อย่างนั้น ท่านเปรียบว่า เหมือนล้อที่ตามรอยเท้าโคไป ความทุกข์ตามบุคคลไปอยู่อย่างนั้น คนไม่รักษาใจ คนทำแต่ความชั่ว ก็มีแต่ความทุกข์นำไปอยู่อย่างนั้น พากันทำภาวนาไป วันหนึ่งหนึ่งอย่าให้ขาด อย่าให้มันเสียเวลาไป ภาวนาไป ชั่วโมงหรือยี่สิบ สามสิบนาที อย่าให้มันขาด อาศัยอบรมจิตใจของตน ทำมันไป ขัดเกลาใจของตน ใจมันมีโลภะ โทสะ โมหะ เข้าครอบคลุม ใจจึงเศร้าหมอง ธรรมชาติจิตเดิมแท้นั้น เป็นธรรมชาติผ่องใส ธรรมชาติจิตเดิมเป็นของใสสะอาด แต่มันอาศัยอาคันตุกะกิเลสเข้าครอบงำย่ำยี ทำให้จิตเศร้าหมองขุ่นมัวไป เพราะฉะนั้นให้พากันทำ อย่าประมาท อย่าให้มันเสียชาติ อย่าให้มันโศกเศร้าเป็นทุกข์ ความได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นลาภอันประเสริฐ ให้พากันทำ อย่าให้มันเสียไป วันคืนเดือนปีล่วงไป ล่วงไป อย่าให้มันล่วงไปเปล่าประโยชน์ ภายนอกก็ทำประโยชน์ของตนนั่นแหละ มันสำคัญ พระพุทธเจ้าว่า ให้ทำประโยชน์ของตนเสียก่อน แล้วจึงค่อยทำประโยชน์อื่น น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆ ในการดำเนินชีวิต ขอบพระคุณเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ได้นำธรรมะดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานสู่เส้นทางบุญ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาน ผู้นั้นได้ชื่อว่า ให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ